สวัสดีครับครอบครัวพังพันล้านนะครับ นี่ครับพี่เลี้ยงออยครับผมพาน้องๆอาบน้ำตอนเย็นนะครับผม
อ่า ไปไปลงไปลงไป
สายยางนี่พี่เลี้ยงพี่เลี้ยงเอาสายยางนี่เงา
ฮะ
สายยาง
นี่ไง
อ่าสายยางฉีดเอา กันไม่ฉีดเนาะไม่เล่นเนาะ ครับผมก็ให้น้องๆนะครับอาบน้ำในช่วงเย็นนะครับผม
ทำงานคนไทยมันเลยสบายตู้ พลานมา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 เร็วๆโอ้ย มามาพลานมา มาเร็วเร็วมา มา
โอ้โหหนูทองสุก
มามามา
น่ารักมากเลยหนูทองสุกนะครับผมนี่ สวยครับผมสวยงาม
มา
รูปหล่อเหมือนพ่อเลย อ่ะให้น้องอาบน้ำก่อนนะครับผมเราจะพาน้องนะครับผมเข้าไปเล่นกับเพื่อนบ้านนะครับผมจะพาไปเล่นกับน้องพลอย ครับผมก็ ไม่มีเพื่อนเล่นด้วยก็เลยจะพาไปเล่นเป็นเพื่อนกับน้องเดี๋ยวเขาเดี๋ยวเราค่อยกลับมาอาบใหม่ก็ได้น้อง โอเคพาน้องไปก่อนก็ได้เดี๋ยวกลับมาอาบใหม่ก็ได้
มามาพลานมา
ไปถูดินทรายก่อนก็ได้โอเค
มามามา
โอ้โหยกโหลไปเลยทองสุก
มาเร็วๆมาหาหมูมา
ตามไปแล้วอ่ะตามพี่เลี้ยงไปแล้วอ่ะน้องช้างทั้งสองเชือกก็ตามพี่เลี้ยงไปแล้วนะครับผมนู่นครับ ไป ตามไปดูกัน พี่พันล้านก็พาน้องทองสุกนะครับผม ไปหาน้องพลอยนะครับผม โอ้โหเป็นขบวนไปเลยครับผมนู่นครับ ทองสุกเอาก่อนเพื่อนเลยประเดิมร้าน ทองสุกเอาก่อนเพื่อนเลย
มาพลานมา
อ่ะไปแล้วเข้าไปแล้วโอเค อ่ะ
ทั้ง
เก่งน้อง
ไปอยู่นั่นกัน
อ่าปล่อยให้อยู่ด้วยกันก่อนนะครับผมก็เล่นกับเพื่อนนะครับผม โอ้โห สาวพันล้านถูใหญ่เลย อะไรหนุ่มทองสุก น้องพลอยวันนี้มีเพื่อนมาเล่นด้วย อยู่ด้วยกันครับผมอยู่ด้วยกันนะครับผมเป็นเพื่อนเป็นเพื่อนบ้านนะครับผมบ้านใกล้เรือนเคียงกันนะครับผมก็พา เด็กๆนะครับผมมาเล่นมาเยี่ยมนี้
กลัวน้องเหงา
ครับผม มาเล่นมาเยี่ยมเยียนด้วยกัน กลัวน้องพลอยเหงานะครับผมกลัวไม่มีเพื่อนนะครับ น้องพลอยไปโอ้ทำความสะอาดให้น้องทองสุก <laughs> ทำความสะอาดให้น้องทองสุกครับผมนี่น้องพลอยน่ารักมากเลยน้องพลอย
เลย ไล่ทาง
<laughs> หนูฟันล้านโอ้โห พันล้านอย่าไว้เหงื่อผู้เบาเด้อ
ด้วยมาถึงแล้วต้องถูก
แม่น กับไปว่าสร้างหน่อยหลุมเดียวกันมันก็ เป็นธรรมชาติของเด็กๆอ่ะ ก็เล่นๆกันไปให้ปล่อยให้น้องๆเล่นๆกันไป สองหนุ่มหนึ่งสาวครับผม ครับผมก็เข้ามา เล่นกับน้องๆได้นะครับผมที่บ้านหลังที่สิบหกนะครับผม หลังที่สิบหกหลังที่สิบเจ็ดนะครับผม เด็กๆก็อยู่กันติดกันอยู่ตรงนี้นะครับผมก็อยู่ด้วยกันนะครับผม ก็ดีดูแลกันและกันนะครับผม โอ้น่ารักมากเลยครับผม
นี่ตู้มักหัวเลยอ่ะ
หนูพันล้านหนูทองสุกนะครับผม ก็มาเยี่ยมเยี่ยมเพื่อนบ้านอ่ะเดี๋ยวเราต้องเดินออกกำลังกายแล้วน้องออย พาเด็กๆออกมาเดินเล่นได้แล้วไปนำบอ
มาพลานะ มาพลานะ
ไปนำบอ
มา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 
โอเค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  เดี๋ยววันเดี๋ยวไว้ไว้วันหน้าก็ได้โอเค
ออกกำลังกายเข้ามาเมื่อกี้นะครับมาเดินก็มาชวนไปแล้ว
มา
<laughs> ครับผม
มามามา
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก่อนครับ
ครับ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 ไม่เป็นไรครับผม
มืออะไรครับมือบอล
เข้ามาเมื่อกี้เอง
เออมืออื่นกันเลยเนาะ
เอาสั่งไปโรงพยาบาลอีก
ใช่
มามาแล้วนะ
ไปแล้ว พี่สาวพาน้องไปแล้วขอบคุณนะครับผม ครับผมขอบคุณน้องพลอยนะครับ ขอบคุณคนตรงนี้ด้วยนะครับผม ดูแลน้องช้างนะครับผมได้เป็นอย่างดีเลยนะครับผมนี่ครับผม นะครับผม พี่ควานนะครับผมก็เอาหญ้าให้น้องพลอยอยู่นะครับผม โอเคครับเดี๋ยวตาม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 ตูสั่งก่อน <laughs> อ่ะไป ไปเบิ่งของเฮาว่าสิแลนหม่องใดน้อบัดนี้ แลนหรือบ่แลนอยู่น้ำควนอ้อยเด้อควนอ้อยเด้อไปกำกับเองเด้อ โอ้ยควนอ้อยไม่สนใจเลยควนอ้อยปล่อยเลย <laughs> ไม่มีโซ่ไม่มีตวนนะครับครอบครัวพังประหลาดนะครับผมไม่มีโซ่ไม่มีตวน ควานก็ไม่สนใจเลยครับยืนดูเฉยๆเลยครับ
เห็นเอาวังไรสุดกับแม่คู่ ของมันนี่เขามาจุกข้อง แม่คู่มาจุกข้อง
อ๋อปล่อยน้องๆไปปล่อยเป็นธรรมชาติ
เห็นแม่คู่ว่าเขาจุกข้อง ไรสุดกับจุกกล้วยจีดิ
อ่ะ เล่นออกกำลังกายพอ หนึ่งสองสาม อึอึ เสร็จแล้วพอควัน เยาะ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 เบิ้งจับจับจับเชือกหนึ่งจับเชือกหนึ่งแต่ว่า
มามา
แต่ว่าเล่นแบบเยาะๆนะออกกำลังกายแบบว่าเล่นแบบเยาะๆเออเออ
มาเร็ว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 
เออ เออ
ลงมาเร็ว
เอาแล้วเอาแล้วเอาเออ
มามาเร็วเร็ว มาเร็ว
เออบ่บ่ต้องเกาะบ่ต้องเกาะแบบว่าอันนี้นะแบบว่าจับ
กินหมูเลย มาเร็วเร็ว
เออเออ
มามาสูงมาเร็ว มามาผมสูงมา
อือ
มาล้านมาล้าน
อือ อือ ผิวจะได้เต็มหญ้าหญ้าเต็มปากอยู่ โอเค เร็ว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  เขาพาแลนออกกำลังกายเร็วเร็วคุณตามคนเข้าไป โอ้โหสุดยอด นางเอกฉัน สุดยอดเลย
แลนมาพี่ลงมา แลนนี้เร็วเร็ว
ไปตะพุ่นมึงบรูม
บ่ไป
เออนี่ชวนน้องแล้วหาเรื่องแล้วเอาแล้ว เอาแล้วเอาแล้วจะจบกันเราเอา เอาแล้ว เอาแล้วเหตุการณ์จะเกิดแล้ว เอาแล้ว
หาหมูก่อน
<laughs> โอเค
ฝนกระตกแล้วไหมไหม
ครับ ฝนกำลังตกมาไหมปล่อยเด็กหน่อย
หอมหอมกินนี่
ปล่อยเด็กหน่อยให้เล่นกันไป อ่ะน้องออยเอาน้องๆเข้าไปเก็บไปเลยเดี๋ยวเราโยนหญ้า ให้น้อง
พักผ่อน
พักผ่อน
มา นำไปปุ่นเขาได้เขา
ลองเงาะๆมึงอ้อยลองเงาะๆมึง
มามาเร็วเร็วเร็ว มามามา
อู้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 เอาแล้วเอาแล้วทองสุกเอาแล้วเออนะเออเออ อู้อู้ อู้ไปแล้วสองเชือกโอ้มาราธอนแข่งกันเอาผู้ใดหอดก่อนน้อยผู้ใดหอดก่อนน้อย โอ้ยผู้ใดหอดก่อน เอาลัดตะบอกนี่ก็ได้เลื่อนมาท่าน พันล้านแล้วออกก่อน พันล้านออกก่อน <laughs> อ่ะโอเค สนุกสนานเฮฮาครับผมในช่วงยามเย็นนะครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับผมก็ เป็นกำลังใจให้ครอบครัวพังปลานด้วยนะครับ ก็ กดกระดิ่งติดตามนะครับผม ให้กับครอบครัวพังปลานด้วยนะครับผมอย่าลืมกดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับขอบคุณนะครับแม่ๆครับผม